สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปกรุงเทพ เราจะช่วยแม่เอาไม้แขวนเสื้อออกนะคะ นี่นะคะ ก็พับเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะแม่ นี่ค่ะแม่ นี่เดี๋ยวเพื่อนตื่นแล้วเรามาอัดคลิปกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะคะ นี่นะคะ เรา ไม่นี่นะคะ เราก็ตื่นมาแล้วนะคะ อันนี้เท่าไหร่นาทีคะ
หกโมงกว่าค่ะ
โมงกว่าแล้ว
อืม
ก็ไม่ตื่นตั้งแต่ตีสิบเลยนะคะ
กำลังเอากระเป๋าไปขึ้นรถค่ะ
จะเอากระเป๋าไปขึ้นรถค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บายบาย เอาไปเก็บดีๆเดี๋ยวหายด้วยคนอื่นก็มาเล่นด้วยเด้อ ไปหอมจุ๊บจุ๊บ ไปเอาไปเก็บ
เราออกเดินทางไปสนามกิน
สนามกิน
เอาใหม่
โอเค
เราออกเดินทางไปสนามบินกันค่ะ ว้าวแล้วก็ไป ขอขึ้นรถก่อนดิ
เรากำลังไป ดูดิมีหมอกด้วย
นี่นะคะมีหมอกด้วยค่ะ เรากำลังจะไปถึงสนามบินแล้วนะคะ
ยังไม่ถึงค่ะ เพิ่งออกจากบ้านมาสิบนาทีค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ถึงสิบ
มีหมอกด้วยค่ะ
เรากำลังเข้าไปดินแดนแห่งความรักนะคะ
ข้างนอกสิบเก้าองศาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรอ โอ้ หมอกเต็มเลย อุ้ยบอกว่าเปิดแบบอุ้ยหนาวอ่ะ
ก็เหมือนเงา
เอเวอร์ กลิ่นคนเผาขยะไงเขาถึงบอกว่าอย่าเผา
เอเวอร์
เป็นมลพิษใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวไม่จะโผล่ออกไปนะคะ
ระวังนะ
มีนกเยอะเลยค่ะ เจอรถแรงรถคุณตั้มด้วยนะ
รถอะไรนะ
รถแรง
รถแดง
แม่ ดูนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนี่นะแม่
ยูฮูเดี๋ยว
บ่มี
เราถึงสนามบินแล้วค่ะ เหมือนตอนที่เราที่ที่รถอยู่ค่ะ นี่นะคะวิวค่ะ ไปเลยนะคะ อืมมาเอามากินเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะก็มีต้นคริสต์มาส
นั่งไม่ได้นะไม่ต้องนั่งไม่เยอะ
ยืนหนึ่งหันมายิ้มหวานหนึ่งสอง โอเค จะเข้าไปเลยไหม จะเข้าไปเลยไหม
โอ้ยเจ็บมันต้องกระโดดใส่ เฮ้ย แต่ไม่ต้องเอาไปได้กับพี่พี่บ้านเนี่ย
คิดถึงป๊าป๊ากับแมวชื่อว่าสลิ
เอาไปส่องป๊าป๊าน่ะอยู่ไหน
ไม่เลย
อันนี้ไงป๊าป๊าเดินอยู่ เดินไปอีกเดินไปอีกนะ
นี่นะคะป้าก็กำลังมากิน
บาเก็ตแฮมชีสค่ะ
บาเก็ตแฮมชีสค่ะ จะกินแต่ไส้นะ
กินแป้งด้วย
อร่อยมากเลย
เหรอ ไม่ไม่อ้ำเลย
อ้ำ
กินไปเลยให้หมด
เราเข้าข้างในแล้วค่ะ เสียงเหมือนอามายเลยค่ะ
ไปหันมายิ้มด้วย
นี่นะคะเราขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
กำลังอยู่ในงวงช้างค่ะ
ใช่ค่ะกำลังอยู่ในงวงช้างค่ะ
เอาเดินเร็วเดินเร็ว
นี่นะคะเราขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะ
ธันวาคม ทอทง
ไม่ถ่ายอากาศ
อืม พัน
นอหนู วอแหวนสระอา
อืม วอแหวนไหม คม
ไม่รู้ ตอมอคม
ปีปีอะไรพศ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เจ็ดเจ็ดอยู่ยังไม่ปีหน้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด เจ็ดหรือแปด สอง พัน ร้อย สิบเจ็ด ให้พูดไปว่าอ่ะ
ว่าเครื่องบินไงวันนี้มาเครื่องบิน เขียนด้วยคำว่า
Airplane
เออ
Airplane
เครื่องเห็นไหมเครื่อง
Airplane
แอร์เขียนยังไงเขียนเป็นเหรอ
อืม
เขียนเป็นเหรอ
A I R กำลังจะ take off แล้วค่ะ
Cabin crew prepare for takeoff.
กรุงเทพ
เย้อยู่ขอนแก่น
ก็ไปนอนนั่ง
แม่เขียนว่าอะไรนะ
ตาไปตีแบด
อ๋อเห็นลำอื่นด้วยค่ะ ตึกเต็มเลย กำลังลงแล้วค่ะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นทำไม
ตอนนี้เราถึงสนามบินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรอไปรับกระเป๋าค่ะ ตอนนี้เรามารอรับกระเป๋าค่ะดูสิ ไม่ได้กระเป๋าแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปจับจับตัวไปหาเหล่าจิกลมกับเหล่าจิกลมเด็กค่ะบอกแล้วก็ไป
อยู่นู้นอยู่ตรงนู้น
ฮะ
ไปหน้าชาตามมือ เนี่ยเนี่ยสาวไซโก้มาแล้วน่ะ สวัสดีเลยเจ๊สวัสดี
พี่ค่ะเจอหลังซิโกแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านบางใหญ่ให้ดูเด้ว้าวแล้วก็ไป นี่นะคะเพื่อไปถึงบ้านเหล่าซิโกแล้วค่ะอันนี้มีหมานะคะฮารุเสียชีวิตไปแล้วค่ะหรือไม่ก็ดิสมา ไปแล้วนะคะอันนี้คือคูมะอันนี้คือฟูจิอุ้ยบักขนนุ่ม
present อยู่
อันนี้คูมะนะคะ
ไปชงกาแฟเร็ว
君がいいすにこあすみいないすにこあしあしあし
มาแล้ว ไปไปไปแล้วไปไปไปแล้ว
นึกว่าอาหาร
ไปหาไปไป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 นู่น
ไม่ไม่ไม่กลัวหมาแล้ว
ไหนฟูจิไปไหนละ
แล้วอันนี้นะคะอันนี้คือโกโก้ค่ะ ถ้าเราตื่นขึ้นมามันจะเป็นสีชมพูนะคะ
จริงเหรอ
จริง อันนี้คือน้ำชาค่ะ สีเหมือนไหมคะ นี่นะคะ เพื่อทำแบบนี้ค่ะทำแก้วค่ะ ตอนที่ไปกลับมาเสร็จแล้วเพื่อก็มาทำแบบนี้เลยค่ะ
เอาขี้เถ้าเอาขี้เถ้าทู่มาใส่อะไรก่อน อันนั้นอะไรนมข้นเหรอ <laughs>
อันนี้นมข้นหวานเอ้ยอันนี้น้ำเชื่อมอันนี้นมข้นหวาน
โอเคค่ะ
คุณลูกค้าบอกว่าใส่สองช้อน นี่หนึ่งสอง
เอาไหนคนลูกค้า สองวันนี้
แล้วก็ซื้อโกลด้วยค่ะ
อ่ะขอปิดคลิปแล้วค่ะ
ยังไม่ปิดค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันตอนที่พ่อๆอาบน้ำเสร็จนะคะ
สวัสดีค่ะ มีหมามานั่งเฝ้าค่ะ
นี่นะคะเฮ้ยตื่นแล้วค่ะ
คูมา บุกหมุนได้มองคูมาหมุน
คุณมาหมุน โอเคค่ะคุณคุณคุณ
<laughs>
คอยคอยอยู่ตรงนี้นะคอย
ว้าหมุน
คอย
หมุน
คอยบอกว่าคอยก่อน
เหรอสวัสดีก่อนให้มันสวัสดีด้วย
คอยนะ สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สอง
คูมาสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
ขอมือหน่อย เฮ้ยมันจะขอมืออยู่ขอมือ It's me
มันไม่มีขนมมันไม่รู้สวัสดี สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้พวกก็จะมาให้อาหารนะคะ No ผู้มาคอย คุณคอยทำไมคอยก็ใจบอกคอยอ่ะ ซิยูฮูอุ้มให้หน่อย
คูมาหมุน หมุนหมุน อ่ะเพื่อนนำ เอาเพื่อให้มันสิ อยู่อยู่มันอยู่ที่เพื่อนเพื่อนโกรธใช่ไหม
ไม่โกง มันดูดีจังเลย
อุ้ยบัวสวยมากเลย
ไอ้ยนี่ก็มีตัวหนึ่งแต่บินไปนู่นแล้ว
เอาหนึ่งสองสามยิ้ม
ว่ามีจะ
บอกกูเก่งบอกกูเก่ง บอกกูเก่งช่วยหน่อย แม่มือไม่ว่าง อ่ะไม่มีที่ขี้เหรอ
โยนมาเอาโยน
โอ้ยไม่เดิน
แนะนำเมนูของหวานตัวใหม่จากทางร้านนะเป็นสองแบบ
เป็นไงอร่อยไหม
เอากระเป๋าก่อนนะ
<laughs> หายละ
ไหน นี่นะคะเราก็จะมามาร์กหน้ากันค่ะ เดี๋ยวแม่แม่จะเป็นช่างนะคะ เพื่อนก็จะถือโทรศัพท์ มันโดนหน้าหนูค่ะเราก็มาร์กหน้าเสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะปิดคลิปนะคะ รู้สึกก่อน นกแก้ว นกแก้วชื่อกู่ก๊อก กู่ก๊อกชื่อนกแก้ว
ไหนมีนกแก้วด้วยเหรอไม่มี
ข้างบนน่ะ
นกพิราบ นกพิราบ ดูคูม้ามามองหน้าเธอสิจ๊ะ เอ๊ะ นี่มีลูกสมุนนั่งเฝ้าตลอดเวลาเป็นบอดี้การ์ด
นี่เหรอ
นั่งอยู่ข้างหลังเพื่อนดีดี คูม้า คูม้า คูม้า
เพราะว่าครูมาชอบเด็ก
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพูดจ้ะ เอาพูดหน่อยจ้ะ
ไม่เคยกินเอาน้ำแข็งไม่หนู
เอา เอาพูดหน่อยค่ะ
แล้วเพื่อนกินกินกินกับอะไรอ่ะ
นี่นะคะพี่ก็จะมาให้
มีสั่งให้เพื่อนหน่อยที เป็นอะไร ก็กินไปแล้ว
เป็ดร่อนไง
แต่พี่จะทำด้วย
ดูน้องน้ำ
ทำด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ค่อยจะ
ไม่กินไอ้เนี่ยปลาปลาปลาลุยสูนะเดี๋ยวไปสั่ง
เฮ้ย
เอาเย็น
บอกหน่อยค่ะเราอยู่ที่ไหนคะ
ดูผักพริกกันด้วย
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สักทอดเลย
ความคิด ยูทูบเบอร์
อ๋อไม่มีใครตอบงั้นถามเหล่าเฟโกเราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ไหนดอนตลาดน้ำดอนหวาย
อืม
อ๋อ
นี่นี่เลยแอดมินแอดมิน
เป็นแอดมินค่ะ
มันดูกล้องหน่อยเลย ยกนิ้วให้กล้องหน่อย
ปลาเต็มเลย
อืม
แม่ทำไม
ให้อีกให้อีก เพื่อโยนไปตรงสีขาวเพื่อ
ฮะ
โยนไปตรงตัวสีขาวอ่ะ
ป่ะ
วัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดยัง
เร็วหมดแล้ว
ให้หมดก่อน
เดี๋ยวล้างมือ
ให้หมดก่อนเร็ว
ไม่ได้ กินข้าวเสร็จแล้วเราจะเดินช้อปปิ้ง
ฉันจะถามลูกแกแบบรีวิวเก่งกว่าเดี๋ยวนี้อ่ะ present เขาเก่ง สองอย่างนะให้เท่าไหร่คะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะเคยเคยกินไหม
ขอบคุณค่ะ
หวานหวานนะ มีแต่หวานหวาน
เดี๋ยวโก้จ่ายตังค์ให้ขอบคุณค่ะ
อยู่บริเวณไหนอ่ะ
อยู่แถวที่เพื่ออยู่
อืมไม่เจอ
ลองดูลองหาดูคิดว่าตรงนั้นมันมีอะไรที่จะสามารถซ่อนของได้
ตรงนั้นเหรอ
ตรงตรงที่เพื่ออยู่คิดว่ามีอะไรที่สามารถซ่อนของได้ กำลังซ่อนเบบี้ทรี
หาไม่เจอ
อยู่แถวนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเลย
นี่เหรอ
อยู่ข้างหลังเพ่ยอ่ะ อยู่ข้างหลังเพ่ยเงยหัวขึ้นไป หันไปข้างหลัง
ฮะ
หันไปหันไปทางซ้ายหันไปทางซ้าย
โอ้ย ใส่ไม่ได้
เป็นผลไม้หรือเปล่าครับ เป็นผลไม้ไหมอะเพื่อน
คิดว่ามันใช่ผลไม้ไหม
ใช่
ๆส้มเหรอ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผลไม้เหรอเป็นของกินเหรอ
อยู่ที่ไหน มันจะอยู่ในไหน
อยู่ในครัวไหมครับ
อยู่ในดิน
อยู่ในดินเหรอ ของกินด้วยเหรอครับ มันฝรั่ง
เฮ้ยถูกไหม
เผือก
ดู
ถั่วอะไรอ่ะ มันเฮ้ยเพื่อนของกินไหม
เอาใบเลยใบเลย ใช่ใช่
เพื่อนของกินไหม กินได้ไหมครับ เป็นสิ่งมีชีวิตไหม เป็นสัตว์ไหม
มันคืออะไรมันคือใบอีกดิใบดิ
เพื่อนๆเป็นสัตว์หรือเปล่า
ใบเร็วใบเร็ว
ไม่ใช่สัตว์เหรอ
เอาใบไหมเป็น
คน
เป็นคนเหรอ
คนเออ
เป็นอาชีพเหรอ
ไม่
เป็นคนแต่ไม่ใช่เป็นอาชีพอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ลูก
ไม่
เอาใบอีกใบ
พี่ พี่น้อง ถูกไหม เฮ้ย
ไม่ได้
ทำท่าอยู่เมื่อกี้ทำท่าอยู่เมื่อ
มันคืออะไรมันคืออะไร
ร้อนเหรอ
กี้
ถูกว่า
ไหนดูสิ
คิดใหญ่เลย ยากยาก
สะกดอยู่
เฮ้ยได้ยัง กินได้ไหม
เป็นคำไว้บอกอะไรอีกเนี่ย
ไปก็ไป
เดี๋ยวขอเล่นตาสุดท้ายละ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ บอกเวลาไหมครับ
อ้าว บอกอะไรเนี่ย
เอาไว้
บอกเวลา
บอกเวลาเหรอครับนาฬิกา
ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่
บอกเวลา
ตรงข้ามกับอะไรอันเนี้ยคำไหนตรง
สิ่งของ
ไก่ไก่
ข้ามกับอันนี้
ไม่ใช่สัตว์ อ๋อไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์เป็นค
เป็นคำ
โมงไงโมง
บอกแบบนี้เหรอ
ถามนี่ เออเออ
นาที
ตอนกลางคืนแล้วก็อะไร
เออ
กลางวัน
ตอนกลางคืนแล้วตื่นมาแล้วเป็นอะไร
เช้า วู้ฮู้
ำน้องดูออกเขาผักยากอยู่ไหน